ตำนานเซนเซย่าตอน Wyvern Rhadamanthys 3ผู้ยิ่งใหญ่แห่งนรก ถ้าจะพูดถึง Wyvern Rhadamanthys เนี่ยก็คือ specter ของฮาเดสที่เก่งกาจอันดับต้นๆเลยนะครับ โดยเขาผู้นี้เนี่ยจัดเป็น 3 ผู้ยิ่งใหญ่แห่งนรกเลยนะ โดยตำนานกรีกที่แท้จริงเนี่ย3ผู้ยิ่งใหญ่แห่งนรกก็คือ 3 เทพสุภา ที่มีหน้าที่ตัดสินดวงวิญญาณผู้ที่ตายลง และส่งไปลงโทษในขุมนรกตามความเหมาะสม ซึ่งตามตำนานเนี่ยราดาเมนทิสคือผู้พิพากษาเหล่าดวงวิญญาณของเหล่ามนุษย์ที่มาจากโลกซีกตะวันออกนะครับ หรือฝั่งเอเชียนั่นเอง นั่นก็หมายความว่าถ้าพวกเราตายเนี่ยก็จะได้เจอกับราดาเมนทิสครับ และในเรื่องเซนเซย่าเนี่ยราดาเมนทิสจะสวมชุดเกราะเซอร์พรีสไวเวิร์นก็จะเป็นชุดเกราะที่เท่มากเลยนะ ซึ่งเจ้าตัวไวเวิร์นเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับมังกรครับ แต่มีขนาดตัวที่เล็กกว่านะ และมีปีกเหมือนกับค้างคาว และมีหางเป็นลักษณะคล้ายๆหอก จากคำบรรยายเนี่ยไวเวิร์นก็มีลักษณะคล้ายๆกับราทาลอสจาก Monster Hunter มากเลยนะเนี่ย แต่ไวเวิร์นเนี่ยจะไม่สามารถพ่นไฟได้ครับ ไม่เหมือนกับมังกร แต่ก็เก่งกาจพอๆกับมังกรนั่นแหละ ถ้าได้ความเก่งกาจของไวเวิร์นราดาเมนทิสเนี่ยเปิดตัวออกมาได้น่าเกรงขามมากครับ เมื่อโกเซน3คนบุกมาที่ปราสาทของฮาเดสบนโลกมนุษย์ ก็เข้าต่อสู้กับราดาเมนทิสที่คอยคุ้มกันอยู่ ในเซนเซย่าฉบับมังงะเนี่ย เราจะไม่ได้เห็นลีลาการต่อสู้ของราดาเมนทิสเท่าไหร่ครับ แต่ในอนิเมะเนี่ยได้เพิ่มฉากโชว์เทพของราดาเมนทิสเข้าไปด้วยนะท่าไม้ตายของ3โกเซนเนี่ยไม่สามารถทำอะไรราดาเมนทิสได้เลยครับ แล้วราดาเมนทิสก็โชว์ฝีมืออัดโกเซน3คนฝ่ายเดียวเลย และในตอนนี้เราก็ได้เห็นท่าไม้ตายแรกของเขาครับ ราดาเมนทิสสามารถรวบรวมพลังไว้ที่มือแล้วสร้างเป็นหอกแสงปาโจมตีใส่ศัตรูได้ ซึ่งผลของการต่อสู้เนี่ยราดาเมนทิสก็สามารถจับ3โกเซนโยนลงไปในนรกได้สบายๆเลยครับ อะไรมันจะโหดขนาดนั้น ซึ่งในจุดนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะเขตอาคมของฮาเดสที่ลดพลังของ3โกเซนลงไปเหลือเพียง1ใน10เท่านั้นนะสมมติจากเลเวล100ก็เหลือเพียงเลเวล10เท่านั้น มันจะเอาอะไรไปสู้ล่ะเนี่ย หลังจากนั้นในนรกราดาเมนทิสก็ได้โชว์ฝีมืออีกรอบครับ โดยต่อสู้กับเจมินี่คานอน โชว์ท่าไม้ตายที่แท้จริง Greatest Caution ปล่อยพลังที่รุนแรงยิงเป้าหมายจนพรุนไปเลย ซึ่งการต่อสู้กับคานอนในรอบนี้เนี่ยไม่มีเขตอาคมของฮาเดสคอยช่วยแล้วนะ คานอนมาในสภาพ top form และเมื่อราดาเมนทิสได้เจอกับโกเซนในสภาพ 100%เนี่ยก็ได้พบกับความจริง ราดาเมนทิสไม่สามารถสู้กับโกเซนได้เลยครับ โดนคานอนอัดด้วยท่า Galaxian Explosion เข้าไปก็เจ็บหนักเลยครับ นั่นก็ทำให้เดาได้เลยว่า ถ้า3โกเซนที่พ่ายแพ้ไปก่อนหน้าเนี่ยได้กลับมา rematch ต่อสู้แบบ 1-1 กับราดาเมนทิสอีกครั้ง ผมว่า โม ไอโอเรีย มิโร่ก็น่าจะสามารถเอาชนะราดาเมนทิสได้อะนะ ซึ่งสุดท้ายคานอนที่อยู่ในสภาพไม่ได้สวมชุดโกคลอสเนี่ยก็สละชีพ ระเบิดตัวเองไปพร้อมๆกับราดาเมนทิสเลย ก็ดูเหมือนว่าในเซนเซย่าภาคหลักเนี่ยราดาเมนทิสเปิดตัวมาให้น่าเกรงขามมาก แต่เอาจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ และมาดูสงครามศักดิ์สิทธิ์ในยุคก่อนจากภาค The Lost Canvas Wyvern Rhadamanthys ในยุคนี้เนี่ยโหดจริงครับเลโออีเลียสคือเหยื่อรายแรกที่โดนราดาเมนทิสสังหาร ซึ่งอีเลียสเนี่ยจัดว่าเป็นโกเซนที่มีฝีมือระดับสูงที่สุดคนหนึ่งในยุคนั้นเลยนะครับ แต่เหตุที่แพ้เนี่ยก็อาจจะเพราะว่าเขาป่วยก็ได้นะ และต่อมาสกอร์เปียนคาเดียก็ได้ปะทะกับราดาเมนทิสตรงบริเวณวิหารของเทพโพไซดอน ซึ่งฝีมือการต่อสู้ของคู่นี้เนี่ยก็จัดว่าสูสีอยู่นะครับ และสกอร์เปียนคาวเดียก็จัดว่าเป็นคนป่วยอีกแล้วนะ เขาเป็นโรคหัวใจครับ และการโจมตีตัดสินของคาวเดียเนี่ย ถ้าไม่ตายพลีชีพ Scarlet Needle คาตาเคโออันทาเรสที่ทรงพลัง เมื่อคาวเดียใช้ท่านี้ออกไปก็ต้องจบชีวิตลงครับ แต่กลายเป็นว่าราดาเมนทิสที่รับท่านี้เข้าไปเต็มๆเนี่ยกลับไม่ตายซะงั้น และราดาเมนทิสก็กลับมาอีกครั้งโดยพลังที่ถูกอัปเกรดจากฮาเดส และคนที่มารับมือกับไวเวิร์นร่างอัปเกรดก็คือเลโอเลกูลัสลูกของอีเลียสนั่นเอง และการปะทะของคู่นี้เนี่ยก็เป็นการโชว์เทพของเลกูลัสเลยนะครับ สุดยอดท่าไม้ตายได้กระหน่ำโจมตีใส่ราดาเมนทิส ทั้งอาเทนาเอ็กซ์คลาเมชันที่ยิงด้วยตัวคนเดียวโซดีแอคคลาเมชันการปลดปล่อยท่าไม้ตายของ 12 โกเซนด้วยตัวคนเดียว อะไรมันจะเวอร์ขนาดนั้น แต่เจ้าราดาเมนทิสอัปเกรดเนี่ย มันก็อึดสุดยอดไปเลยครับ ต่อให้โดนท่าไม้ตายโหดๆเข้าไป ก็ยังไม่สามารถเอาชนะมันได้นะ สุดท้ายก็เลยต้องกลับมา back to basic ใช้หมัดตรง Lightning Bolt ที่หลอมรวมกับธรรมชาติทำให้สามารถต่อยทะลุร่างของราดาเมนทิสได้สำเร็จครับ แต่ขนาดโดนไปขนาดนั้นแล้วเนี่ย มันก็ยังไม่ตายอะนะ ยังอุตส่าห์กลับไปหาแพนโดร่าได้อีก อะไรมันจะอึดขนาดนั้น ผมว่าราดาเมนทิสจาก The Lost Canvas เนี่ย โหดของจริงครับ แล้วถ้าพูดถึงสเปกเตอร์ไวเวิร์นเนี่ย ในเซนเซย่าภาค Dark Wing ไวเวิร์นเนี่ยจัดเป็นพระเอกของเรื่องเลยครับ แต่จะไม่ใช่ราดาเมนทิสนะ จะเป็นไวเวิร์นโชอิจิโร่แทน โดยจะมาในแนวอิเซไกต่างโลกครับ เรื่องราวของกลุ่มนักเรียนมัธยมที่กำลังเดินทางทัศนศึกษาทางเรือ แล้วก็ดันมีลำแสงประหลาดพุ่งชนเรือทำให้เรือจม และเหล่านักเรียนกลุ่มนี้ก็ได้ไปโผล่ในโลกของเซนเซย่าครับ โดยมีตัวเอกคือโชอิจิโร่ที่ได้รับตำแหน่งเป็นไวเวิร์นแห่งกองทัพฮาเดส ส่วนโซจิโร่พี่น้องฝาแฝดของเขาเนี่ยก็ได้กลายเป็นโกเซนเจมินี่ ศัตรูคู่ปรับจากภาคหลักนะครับพล็อตเรื่องน่าสนใจมากเลย ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของ Wyvern Rhadamanthys หนึ่งใน 3 ผู้ยิ่งใหญ่แห่งนรก ดูๆแล้วทั้ง 3 คนนี้เนี่ยก็เก่งไม่เบานะ เพื่อนๆคิดว่าใครเก่งสุดครับ ใช่ราดาเมนทิสหรือเปล่า เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ดูอนิเมะอ่านมังงะให้สนุก สวัสดีครับ